สวัสดีครับพวกเราวงไซโคน
ไซคอน
วันนี้พวกเราจะเล่นเพลงอะไรครับ
ทารุณครับ
ของใครครับ
คารามาย
วายคาราเมล
ครับ
ครับครับ แล้ว พวกเราเป็นวงน้องใหม่นะครับก็อยากให้ดูที่ฝีมือไม่อยากให้ดูที่หน้าตาเพราะค่อนข้างจะดีกว่าทุกคนนะฮะ <laughs> จริงป่ะครับ
ใครๆก็บอกว่าอย่างนั้น
ครับ เอาเลยครับ ไม่เคย สักคำ ไม่ว่าเธอจะทำ จะไปอย่างไร ไหนยังไง ก็ไม่เคย ได้เพียงจับตาดู อยากจะรู้แต่ไม่อยากฟัง ก็ผ่านมาทำให้เธอต้องหา ต้องอดต้องทนกดดันเก็บความเอาไว้ ไฟลามในใจประทุร้อนแรงขึ้นทุกที ไม่แคร์กันเลยใช่ไหม ว่าใครต้องเจ็บต้องช้ำโมโหร้ายทุกทีที่เจอกันยังไม่ทันได้ทำอะไร มีใครก็บอกตรงๆฉันคงที่เธอเวียงใจ ยังเห็นฉันเป็นคนอยู่ไหม ถึงทำร้ายเพียงใจ อย่างทารุณ หาคำตอบแทนใจ ว่าไปทำอะไรให้เธอ อารมณ์แปรปรวนชวนลองใจ เธอ สร้างต่อเติมแต่ง ให้ฉันทนไม่ไหว สงบแต่ก่อนบั่นทอนจิตใจเพื่อให้เราแยกทาง ต้องอดต้องทนกดดันเก็บมันเอาไว้ ไฟลามในใจประทุร้อนแรงขึ้นทุกที ไม่แคร์กันเลยใช่ไหม ว่าใครต้องเจ็บต้องช้ำโมโหร้ายทุกทีที่เจอกันยังไม่ทันได้ทำอะไร มีใครก็บอกตรงๆฉันค ที่เธอวิ่งใจ ยังเห็นฉันเป็นคนอยู่ไหม จึงทำร้ายเขียนใจ อย่างทารุณ ไม่แคร์กันเลยใช่ไหม ว่าใครต้องเจ็บต้องช้ำโมโหร้ายทุกทีที่เจอกันยังไม่ทันได้ทำอะไร มีใครก็บอกตรงๆที่เธอวิ่งใจ ยังเห็นฉันเป็นคนอยู่ไหม จึงทำร้ายเขียนใจ อย่างทารุณอย่างทารุณ ไม่แคร์กันเลยใช่ไหม No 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 ยังไม่ทันได้ทำอะไร มีใครก็บอกตรงๆฉัน ใจ ฉันเป็นคนอยู่ไหม จึงทำร้ายเขียนใจ อย่างทารุณ ฝากด้วยนะครับเพลงทารุณกรรมนะครับเอ้ย
ทารุณ
อ๋อ